สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะสู่เพจสีนุ่นสาวภูไทคลิปนี้เราพาทุกคนนะคะ มาเบิ่งบรรยากาศนะคะ วันตรุษจีนปี สองห้าหกเจ็ด นะคะ ก็คือวันตรุษจีนนี่ก็ว่าง่ายๆนะคะ คือเป็นแบบวันขึ้นปีใหม่ของชาวจีนนะคะ คือเขาแบบมีการเฉลิมฉลองกันเนี่ยเป็นเวลา สิบห้า มื้อเลยได้ทุกคน ก็คือปีนี้นะคะ ปฏิทินของวันตรุษจีนเนาะปี หกเจ็ด นี้วันจ่ายเนี่ยตรงกับวันที่ แปด กุมภาพันธ์แต่ว่าวันไหว้ตรุษจีนเนี่ยคือตรงกับ เก้า กุมภาพันธ์นะคะ ส่วนวันที่สิบเนี่ยจะเป็นวันเที่ยวนะคะ ก็คือแบบทุกคนจะพากันออกไปท่องเที่ยวแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่สวยงามประมาณนี้นะคะ ซึ่งเป็นธรรมเนียมตรุษจีนนะคะ แล้วก็จะมีเอ่อการถือเคล็ดต่างๆพร้อมเด้ในส่วนตรงนี้เนาะ อีหล่าก็คือพาเบิ่งบรรยากาศตอนนี้อยู่ที่เซ็นทรัลขอนแก่นนะคะ มาถ่ายรูปเล่นนะคะ ก็เลยเก็บคลิปสั้นๆมาฝาก พี เอฟ ซี นะคะ ก็เลยมาเอ่อเว้าเกร็ดเล็กๆน้อยๆให้ฟังนะคะ อีหล่าคือว่ามีแต่คนทวงมาอีหล่าน่ะเป็นลูกครึ่งจีนเหมือนเด้อคือว่า จีนแบบใดนะคะ เอฟ ซี บอก นะคะ ประเพณีก็คือจะมีการไหว้บรรพบุรุษการแจกซองอั่งเปานะคะ การกินอาหารมงคลต่างๆ หรือว่าการประดับบ้านเรือนด้วยสีแดงนะคะ แล้วก็การพบปะเยี่ยมญาติพี่น้องนะคะ ประมาณนี้เนาะค่ะทุกคน
ก็คือที่อีหล่ามาถ่ายรูปนะคือเพิ่นก็ตกแต่งสวยงามนะคะ ด้วยโคมไฟจีนเนาะแล้วก็มีนี่มีตัวมังกรพร้อมนะคะ อยู่ท่ามกลางโคมไฟนะคะอันนี้อยู่ตรงหน้าเซ็นทรัลตรงตรงร้านข้าวเหนียวเซ็นทรัลขอนแก่นนะคะทุกคนมาแวะถ่ายรูปกันได้เนาะเพราะว่าตอนนี้อีหล่ามากะมาช่วงสองทุ่มนะคะ แล้วก็สามทุ่มก็ออกมาถ่ายรูปกับพอดีห้างปิดนะเพราะว่าเซ็นทรัลปิดประมาณสามทุ่มก็เลยคือคนน้อย ก็เลยบ่ได้โอกาสแบบถ่ายคลิปถ่ายรูปมาฝาก พี เอฟ ซี โดยที่แบบบ่ติดคนอื่นนะคะทุกคนในส่วนตรงนี้อันนี้ก็คือหามุมถ่ายรูปในนี้ นี่บรรยากาศนะคะอีหล่าถ่ายรูปแล้วเพิ่นก็มาเก็บเข้าเด้ตัวมังกรนี่ก็มาเก็บเข้าไปไว้ในห้างคือเก่านะคะบ่ได้เอาไว้ตรงนี้ตลอดแบบว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเด้อนะคะผู้ใดอยากมาถ่ายนี่บรรยากาศนี้ทุกคนสวยมากเลยนะคะ
เนาะ
บัดนี้อีหล่าสิพาย้อนไปเบิ่งนะคะรูปที่อีหล่าถ่ายเมื่อปีสองปีสามปีที่แล้วนะคะ ทุกคนมักรูปปีใดมักรูปเซตใดก็คอมเมนต์บอกอีหล่าได้อันนี้เราไปถ่ายอยู่อุดรส่วนสีชุดสีชมพูนี้เรามาถ่ายอยู่ขอนแก่นนะคะ ทุกคนตรงข้ามบึงแก่นนครนะคะ นี่ชุดนี้คือบอ เอฟ ซี มักบอก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ส่วนชุดนี้มาแบบแบ๊วๆน่ารักน่ารักนะคะชุดนี้ก็เป็นปีเดียวกันกับชุดที่ใส่สีชมพูนะคะ แต่คนละมือคนละทรงผมเนาะ เอฟ ซี มักชุดใดมักลุคใดอีหล่าก็คอมเมนต์บอกได้นะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบหน้าเซ็นทรัลของประมาณน่าจะสองปีที่แล้วนะคะนี่จะเป็นโคมสีแดง อันนี้คือแปะไว้เพื่อมีคนอยากให้อั่งเปานะคะเบย อันนี้คือชุดปีล่าสุดนะคะ เดี๋ยวปีหน้าน่าจะชุดจัดเต็มกว่านี้อยู่นะคะ ปีนี้อีหล่าติดงานก็เลยบ่ได้ใส่ชุดจัดเต็มไปเลยต้องขออภัยด้วยเด้อนะคะจากในคลิปนี้เนาะอีหล่าขอตัวก่อนนะคะ ฝากกดไลค์และกดติดตามเพจสีนุ่นสาวภูไทเด้อจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ซินเจียยู่อี่ ซินนี้ฮวดไช้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย